สำหรับวิธีการควบคุมโดย D-PAD นะครับปกติเราเล่นบังคับ ผู้เล่นเนี่ยเราจะใช้อนาล็อกด้านบนนี้ใช่ไหม ที่ มีบางคนบอกอยากจะใช้ D-PAD เล่นตัวนี้นะครับ พวกลูกศรอะไรพวกนี้ เพราะว่าถนัดไอตัวพวกลูกศรตรงนี้มากกว่าครับ D-PAD ด้านล่าง วิธีเปลี่ยนนะครับก็ง่ายๆครับ ให้เรากดปุ่ม select นะครับ หรือปุ่ม back ก็ได้ พร้อมกับอนาล็อก ด้านบนนะครับ ด้านซ้ายกดพร้อมกัน อันนี้นะครับ แล้วก็จะบังคับด้วย D-PAD ได้แล้ว นี่ก็เป็นความพิเศษของจอยตัวนี้ครับ ที่สามารถสลับโหมดระหว่าง D-PAD กับ Analog ได้ ก็จะเล่นได้ ใครจะถนัดแบบการบังคับแบบ D-PAD อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็ยังเล่นท่าเล่นอะไรปกติ นี่นะครับ คือถ้าเป็นจอยตัวอื่นเนี่ย มารุ่นถูกๆเนี่ยมันสลับได้ก็จริงนะครับ มีปุ่มสลับปุ๊บ แต่เราจะใช้ D-PAD ไม่ได้ เล่นท่าไม่ได้นะครับ ใช้ไอตัวอนาล็อกขวาไม่ได้ จะปุ่มมันจะเพี้ยนเพิ่มไปเลยครับ แต่ตอนนี้ปุ่มไม่เพี้ยน ต่อให้เราสลับ เป็น D-PAD หรืออนาล็อกก็จะใช้งานได้เหมือนเดิม ก็ใช้เล่นท่าเล่นอะไรได้เหมือนเดิม นี่ก็ยังทำด้วย D-PAD อยู่ ถ้าเปลี่ยนกลับก็กดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ก็นี่ครับเป็นความสามารถของจอยตัวนี้ ที่ใช้งานก็ตามที่บอกครับ กดปุ่ม2ปุ่มนี้พร้อมกันสลับ